แล้วมาดูผลของจีนนะครับ จีนของวัน วันพุธนะครับ จีนเช้าบ่ายวันที่ สิบสอง นะครับ สองตัวบนเลขชุดที่สามนะครับ เลข เจ็ดเก้า นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคำว่าขึ้นลง ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ตัวก็คือเอา เจ็ดเก้า บวก ยี่สิบสี่ จะได้ ศูนย์สาม นะครับ เจ็ดเก้า ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ห้าสิบห้า นะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้างตัว สองตัวตัดเอาได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ โฟกัสไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ยครับ เจ็ดเก้า เลขชุดที่สามในไลน์กลุ่มเลยนะครับ เจ็ดเก้า นะครับ เลขชุดที่สามในไลน์กลุ่มเลยนะครับ ก็ เจ็ดเก้า นะครับ จีนเช้า เก้าสาม ครับ ก็ถูกนะครับ ถูกรอบเช้านะครับ ก็รูดครบๆนะครับ ท่านใดตัดทิ้งก็อย่า อย่าไปตัดตัวถูกออกนะครับ โอเคนะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มันมีสองรอบนะครับ ตามที่ผมเขียนไว้ให้นะครับ นะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ